เอาเลยเอาเลย
เอามา
ได้ได้เอาเนาะเอาเนาะโอเค
วิธีการเล่นไม่ยากก็คือจับมือกันไว้แล้วเราก็จะให้ช่วยกัน
จ้า
นำห่วงไป
รอดให้เต็มที่เมื่อกี้แค่
รอให้ เต็มที่รอให้เต็มที่
อ่ะพร้อมนะพร้อมสีแดง
พร้อมไหมให้ซ้อมก่อนไหมซ้อมก่อนไหมซ้อมก่อนไหน
สีแดงพร้อม
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมวิ่งไปให้วงนู้นเลยโอเคไหมกติกาคือเริ่มจากตรงนี้
เริ่มจากตรงนี้
มันจะวิ่งกลับมาแล้วก็มาถึงตรงนี้
ได้พร้อมนะจ๊ะ
ไหม
5 4 3 2 1ไปเลยค่ะ เร็ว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 ติดติดอ้าวพี่ณเดชน์พี่ณเดชน์
นี่
ไปแล้วค่ะเร็วเร็วสีแดงแล้วค่ะเร็วเร็ว
มาเลย
เวลาดีมากค่ะจะต้องกลับมาที่เดิมนะจ๊ะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
เร็วเร็วเร็ว
ก็เต้นเบรกแดนไปก่อนเราก็โยกมือไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ยังไม่ใช่ห่วงเรานะห่วงเรากำลังเดินทางมาถึงนะครับห่วงนี้ต้องไปอยู่ข้างหลังมันมีสองห่วงครับ มีสองห่วง กรรมการก็จับเวลาไปเอ้าโอ้โหเอามาดู นี่ ต่อด้วย
โอเค
ไปอีกเลยดูห่วงนู้นนู้นห่วงแรกอยู่นู้นเลยนี่ห่วงที่สอง
กลับมาแล้วค่ะกลับมาแล้วเร็ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาใจช่วยเร็วฝั่งนี้
เร็ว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 
ไปค่ะ ไม่มีใครเห็น
ไปเร็ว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 อีกห้าคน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 
แล้วค่ะอีกหนึ่งคนแล้ว โอเค
โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นเกมที่ใช้ความสามัคคี